ดอกคูณสวยงามนางสาวบ้านทุ่ง เข้าสู่เมืองกรุงไม้มุ่งหางานหาทอง แดนอีสานกันดารกลายเป็นทุ่งมองจากลาบ้านนาพี่น้องหางานหาทองคืนนา พบชายรูปงามปอยอชาวคำ หัวใจถลำเชื่อคำต้องนอนโศกา มาลืมตัวมามัวคำชายสรรหา กินอิ่มเขาก็จากลา บอกหมายเยี่ยมเยียนเลยชาย กลีบช้ำลงคำผู้ชายใจมันน้ำตาไหลผ่านสาวแดนอีสานคนพายสูญสิ้นความสาวขี้ข้าวติดตัวนายดอกคูณกลีบช้ำเพราะอายอยากตายให้มันพ้น เวรดอกคูณดอกนี้มีรอยดำดำถูกหลอกลงทางหาทางกลับบ้านไม่เห็น ไร คนชมดอมดมมีแต่กลิ่นเหม็นดอกคูณที่ช้ำกระเด็น เหลือเด่นระวันร่วงดิน ดอกคูณดอกนี้ มีรอยดำด่าง ถูกหลอกลงทางหาทางกลับบ้านไม่เห็น ไร คนชม ดอมดมมีแต่กลิ่นเหม็นดอกคูณเก็บช้ำกระเด็นเนื้อเด่นราวันร่วงดิน
ในตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดบางหญ้าแพรกกันแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับผมจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะครับผมเอาวัดบางแพรกเขาบอกว่าอยู่ที่ตำบล อยู่ที่หมู่ห้าตำบลบางยะแพรกอำเภอเมือง
หมู่ห้า ตำบลบางหญ้าแพรกอำเภอเมือง
จังหวัด อย่างที่เรา
จังหวัดสมุทรสาคร
อย่างที่เราได้บอกกันไว้ว่าวันนี้เราจะพาเที่ยววัดเก้าวัดนั่นเองในก่อนออกพรรษา
ใช่ครับ ตลอดทั้งสัปดาห์นะฮะไม่ว่าท่านผู้ชมที่การติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับผม
บรรยากาศแบบนี้
ใช่แล้วครับผม
หลังจากที่เรามาถึงตรงนี้แล้ว
วันนี้เป็นวัดแรกด้วย
ใช่ครับเป็นวัดแรกนะฮะกับโครงการที่เราจะพาไปถึงเก้าวัดนะครับ
ใช่แล้วครับผมท่องเที่ยวเก้าวัดนะครับในย่านปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดแล้วก็จะไปเรื่อยๆนะ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะพาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และที่เคารพบูชา
ครับ ใช่ครับของวัดบางยะแพรกนั่นเองนะครับ
ใช่ครับและก็จะค่อยพาไปชมยังสถานที่ต่างๆด้วย
ก็ ใช่แล้วครับจุดต่างๆว่าจะบริเวณวัดบางยะแพรกเป็นอย่างไรบ้าง
ถูกต้องครับเพื่อที่ใครถ้าหากว่ามีโอกาสครั้งต่อไป
ก็อย่างนี้ ใช่ครับผม
จะได้แวะมาที่วัดบางยะแพรกได้นะครับ
ใช่ เออเป็นอย่างนั้นนั่นเองนะครับก่อนแรกเราต้องไปไหว้พระกันก่อนเดี๋ยวเราไปไหว้พระข้างในกันดีกว่าปะ
นี่ ใช่ครับ งั้นเดี๋ยวตามกันมาเลยครับ
มาเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ด้านในที่ไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดบางยะแพรกนั่นเองนะครับผม
ตอนนี้สำหรับท่านผู้ชมที่ให้การติดตามรับชมอยู่นะครับก็จะเห็นได้ว่าก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปไหว้สักการะเนี่ยเราก็ต้องบูชาดอกไม้ธูปเทียน
ใช่แล้วครับ ใช่เราต้องบูชาขอสองชุดครับ
ไปที่
ขอบคุณมากเลยครับ เพื่อที่เราจะไปไหว้ข้างในนั่นเองนะ
ครับนะฮะตอนนี้ก็ให้ท่านผู้ชมนะฮะได้ตามมาเพื่อที่เราจะได้ไปไหว้พระด้วยกัน
ครับผม ตอนนี้เราก็เข้าสู่ด้านในของวัดหรือว่าเป็นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราทุกคนที่ว่าใครมาวัดบางยะแพรกแล้วต้องมากราบไหว้ที่นี่ก่อนนั่นเองนะ
ต้องขอบอกเลยนะครับว่านี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับแล้วก็เป็นที่เคารพสักการะของชาวตำบลบางยะแพรกมาก
ครับ ใช่แล้วครับผม ใช่แล้วครับ
นะครับคือใครที่ผ่านมาผ่านไปเนี่ยต้องมีโอกาสได้มากราบไหว้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เป็นแนวทางที่ดีของ ชาวพุทธนะครับ
อบาย
ตอนนี้เราก็มีแขกรับเชิญนั่นเองนะ
นะ
สวัสดีครับคุณลุงครับคุณลุงชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับสวัสดี ผมชื่อเปียครับ
ชื่อเปีย
เปียเปียเปีย
ใช่เลยครับอาอยู่วัดนี้มานานนะครับ
ก็หลายปีเหมือนกันครับ
อ๋อหลายปีเหมือนกัน
เดี๋ยวในช่วงนี้ก็จะให้
หลายปี
ครับผม
เออ
ทางด้าน
คุณลุง
คุณลุงเปีย
เออ
เหมือนเป็นไกด์นำครับ
นะครับ ได้พาเราทั้งสองคนนะครับ
ครับ
ไปกราบไหว้
อ่า
ครับผม
นะครับหลวงหลวงปู่ใหญ่
ผู้ใหญ่ ใช่
คือว่าการที่มามาวัดบางยะแพรก
นะครับ
ครับ
สิ่งแรกๆที่ต้องไหว้เสร็จแล้วก็เข้ามา
เออใช่
หาหลวงปู่ใหญ่ใช่ไหมครับ
ถ้าจะเอาเลยเอาเข้าไปการเสร็จเรียบร้อยเข้าไปเลย
อ่าเข้าไปครับ ครับผม
อันนี้ผู้ใหญ่นี่
อ๋อครับ ครับผมนี่มีลุงบอกว่าถ้าทองไม่มีนะครับเอาทองที่นี่ได้นั่นเองนะ
อ่าใช่ครับนี่ไปปิดผู้ใหญ่
หลวงปู่ใหญ่นั่นเองครับ
เออแล้วก็ลูกนิมิตสามร้อยปี
ครับผม
แล้วก็ เสมาสามร้อยปีเหมือนกัน
คือการที่เราจะปิดทองเอ่อเอ่อปิดแผ่นทองนะฮะหรือว่าการที่เราจะมีโอกาสได้เข้ามากราบไหว้หลวงปู่ใหญ่นะ
อืม
ครับครับ
ครับก่อนอื่นเนี่ยขั้นตอนแรกนะครับหลังจากที่เรา นำดอกไม้ธูปเทียนนะครับได้กราบไหว้
อ่าใช่เออ เออ
ด้านหน้าแล้วนะครับ
เออแล้วก็มาไหว้ผู้ใหญ่
ทีนี้เราก็ต้องมาไหว้ปู่ใหญ่ก่อนนะครับ
มาไหว้ผู้ใหญ่ ครับครับ
นั่นเองครับผม
เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงตามอันดับ
เออ
ดังที่เราจะพาท่านผู้ชมนะครับได้ติดตามในแต่ละขั้นตอนนะครับ
เออ
ใช่เลยครับผม
พระประธานโบสถ์
อ่าหมดสามร้อยปี
โบสถ์เก่านะฮะอายุกว่าสามร้อยปีนะครับ
หลวงหลวงปู่ใหญ่นี่กี่ปีแล้วครับลุง
นะ
กี่ปีแล้วครับหลวงปู่ใหญ่
สามร้อยปีป่ะ
สามร้อยปีกว่าได้ไหมครับผมเชิญครับลุงเดี๋ยวขึ้น
เออเอาเอาครับ
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากเลยครับท่านผู้ชมครับ
เป็นโอกาสเป็นโอกาสวัดแรกที่มีคุณลุงนำใจนั่นเองนะเมื่อกี้เดินหาคุณลุงอยู่ตั้งนาน
เออ ใช่ใช่
ครับ
ครับผมแล้วต่อปิดหลวงปู่ใหญ่เสร็จแล้วก็มาที่ลูกนิมิตต่อเลยยังไง
ถ้าลูกนิมิตต่อเลยครับ
อ่าครับผมครับ
แล้วก็มีนี่อีกทีนะเนี่ยอะไรเสาตกน้ำมัน
อ๋อเสาตะเคียนใช่ไหมครับ
ตกน้ำมัน
เสาตกน้ำมันนั่นเองนะครับนี่คือเสาตกน้ำมัน
นี่ ตายให้หวยแม่
ให้หวยแม่นด้วย
บ้าถูก
อ่าอย่างนี้เดี๋ยวจะออกรายการไปเดี๋ยวเขาก็มาขูดหวยกัน ไม่เอาเขาไม่เอา โอเค
ถูกกันเหลือเกินเนี่ย
ฮะ
ถูกกันจังเลย
ถูกคันจังนะครับท่านผู้ชมคงได้ยินเลยนะครับอย่างที่หลวงลุงคนลุงบอกเองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวงวดนี้สงสัยท่านผู้ชมจะตามมาที่วัดบางยะแพรกกันรุ่น โอเคเดี๋ยวปิดแล้วก็มาปิดทองที่
หลังจากที่เราติดหลวงปู่ใหญ่แล้วนะครับเราก็จะมาติดที่
ครับครับอ่า
ลูกนิมิต
แล้วก็เสมาเนี่ยก็สามร้อยปีเหมือนกันครับ
นะครับ จะเห็นได้ว่าการที่เรามีโอกาสได้มาที่วัดบางยะแพรกนะครับนอกจากจะได้ปิดทองหลวงปู่ใหญ่แล้วนะครับ
ใช่แล้วครับผม
ตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้ยังมี
นี่คือรอยพระพุทธบาทนั่นเองนะครับผม
รอยพระพุทธบาทจำลอง นะครับ ในตอนนี้หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เรามีโอกาสได้ไปกราบไหว้หลวงปู่ใหญ่แล้ว
กราบไหว้ปิดปิดทองหลวงปู่ใหญ่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เพื่อเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้น
เราก็ได้เดินทาง ใช่ครับ
เราก็จะได้มากราบไหว้นะครับโดยเฉพาะ
เจ้าวาด
เจ้าอาวาส
วัดบางยะแพใช่แล้วครับคือ
วัดบางยะแพรกนะครับ ก็คือ
คือว่าหลวงพ่ออาจารย์มาลัยนั่นเอง
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เดี๋ยวเราเข้ามา
ครับผม
กราบไหว้ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
ใช่เสริมดวงกันที่ต้องเสริมดวงนะ
เปิดเนตรนะท่านผู้ชมครับ
ต้องกราบหลวงพ่อก่อนเลยครับผม อ่าแล้ววันนี้นะครับอ่าเป็นรายการเป็นเกียรติของรายการลูกทุ่งสานฝันนั่นเองนะครับมาหา